โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA ONLINE 3 นะฮะ อยู่กับผม private TV ครับ ก็วันนี้ก็จะมาเปิดของจากโปรโมชั่นแลกเชลนะครับผม จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะแลกเชลหรอกนะฮะ พอดี VIP ผมหมดวันนี้พอดีนะ ผมก็กะจะเติม VIP อยู่แล้วนะครับผม ก็โปรโมชั่นแลกเชลมาวันนี้พอดีก็เหมือนเป็นของแถมไปนะครับผม ก็ได้อะไรบ้าง ก็ได้เงิน 20 ล้านนะครับผม แล้วก็การ์ด 06WC บวก3ถึงบวก6 top 30 แล้วก็การ์ด 0 06U นะครับผม บวก3ถึงบวก6 top 30 เหมือนกันนะฮะ โอเคฮะ หน้าตาการ์ดมันก็จะประมาณนี้นะ ไหนวะ นี่ไง ก็ให้มาแค่อย่างละใบเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะฮะ ก็ต้องไปลองดูกันนะครับผม โอเค ใบแรก 06WC ก่อนเลยนะครับผม top 30 นะครับ บวก3ถึงบวก6มา8ล้านเท่านั้นเองนะครับผม ก็เนี่ยแหละฮะ ใครที่คิดจะเติมนะครับผมก็ดูคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับผมว่าไม่ควรเสียตังค์ให้กาลิน่านะฮะ <laughs> แม่งโคตรจะไม่คุ้มเลยเฮีย มาบวก5มาหน่อยเว้ย 1 2 3 96 ล้านชาเบียลองโซ่อ่ะ โอ้โห ถือว่าได้อยู่นะครับผม 96 ล้านเลยนะ โอเคครับผมเมื่อเราได้บวก 4 มานะฮะ เราก็จะขึ้นบวก 5 เลยทันทีเลยนะครับผม เราจะไม่มีการเสียดายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ โอเคครับผมเราก็มาขึ้นบวก 5 ดีกว่าหลังจากที่เราได้บวก 4 มาเมื่อกี้นี้นะครับผม สูตรของผมก็คือ4บวก1ใช้แต้มชนครึ่งทีนะครับผม ครึ่งทีครับผม แหกไปดีซัด วู้สะใจ 90 ล้านกู เฮ้ยบวก 5 ว่ะ โอ้โห เอาเรื่องนะฮะ ก็คิดซะว่าเราแลกเชลครั้งนี้เราได้ชาเบียลองโซ่บวก 5 มานะครับผม โอ้โห stat น่าใช้เหมือนกันนะเนี่ย เชด โอเคครับผมก็คงประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของผมได้นะฮะไว้ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ